สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของทางค่ายทรูมูฟในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประจำเดือนมกราคม 2566 นี้นะครับโปรโมชั่นที่นำมาเสนอในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว พร้อมทั้งโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ การโทรฟรีก็โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราโทรเกิน 15 นาที ส่วนที่เกินก็คิดเงินนาทีละ 1 บาทของการโทรเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางสายเสียก่อนอย่าให้เกิน 15 นาทีในแต่ละครั้ง ถ้าไม่มีเงิน ระบบก็จะตัดสายให้เองอัตโนมัติ แต่ถ้ามีเงินระบบก็จะกินเงินจนกว่าเราจะวางสายหรือจนกว่าเงินจะหมดในการโทรนะครับ มาดูตัวแรกนะครับก็คือ 4 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ นาน 30 วัน 150 บาทรวมภาษีแล้วนะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9840 ดอกจัน 17632453 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ กดรหัสให้หมดทุกตัวครับ ส่วนอีกความเร็วหนึ่งก็คือ 15 เมกะบิต per sec 200 บาทนาน 30 วันแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับรวมภาษีแล้วครับ 200 บาท กดรหัสดอกจัน 900 ดอกจัน9ขออภัยครับ ดอกจัน 900 ดอกจัน 1243 ดอกจัน 17632453 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับ ไม่มีการเทค ไม่มีการตัดต่อครับ สดสดร้วนร้วนๆเลยนะครับ ก็โปรโมชั่นนี้ได้ทั้งเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ จะอายุการใช้งานมากน้อยแค่ไหนก็สามารถที่จะกดรหัสตามที่บอกตามที่เห็นณตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมขึ้นรหัสไว้ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยโปรโมชั่นจากทางค่ายทรูมูฟในระบบเติมเงิน ซึ่งเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบโปรโมชั่นตัวไหนก็สามารถที่จะดำเนินการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันได้เลยนะครับ ต่ออายุอัตโนมัติทุกๆ 30 วันนะครับ เราเติมเงินไว้ล่วงหน้า ระบบก็จะต่อให้เราเอง หรือเลยวันเกินวันไปแล้ว เราเติมเงินเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวระบบก็จะต่อเงินให้กับเราเอง ระบบก็จะต่อเน็ตให้กับเราเองโดยอัตโนมัตินะครับ ขอให้สนุกกับการใช้งานโปรโมชั่นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายทรูมูฟในระบบเติมเงินก็แล้วกันครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ